วันนี้นะคะน้องมดให้อาหารน้องไก่เสร็จก็จะหาเวลาว่างไปออกกำลังกายฟิตเนสอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมดเป็นคนที่ทานเก่งนะคะ แต่ก็ burn ออกเก่งเหมือนกันค่ะท่าที่น้องมดเล่นประจำนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นท่า bodyweight ค่ะ พวก burn หน้าท้องนะก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะคะ
คะ
ก็ทำการยืดเส้นยืดสายก่อนเลยค่ะแล้ววันนี้น้องมดก็ใส่กางเกงซาวน่าเร่ง
ค่ะ
burn คูณสิบมาด้วยค่ะปกติออกกำลังกายเหงื่อก็ออกเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ยิ่งใส่กางเกงตัวนี้นะคะ ยิ่งช่วย burn ไปใหญ่เลยค่ะ เป็นกางเกงซาวน่าของแบรนด์เพชรพลอยนะคะเป็นกางเกงสะท้อนความร้อนภายในร่างกายนะคะ
ค่ะ คะ
ช่วย burn คูณสิบเร่งเหงื่อเพิ่มการเผาผลาญค่ะ ออกไปสักพักนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ร่างกายเริ่มเผาผลาญเหงื่อเริ่มออกแล้วค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เขาทำมาจากวัสดุเกรดพรีเมียมเลยนะใส่สบายระบายอากาศได้ดีแห้งไวค่ะลายขอบเรียบสนิทมีเทคโนโลยี
คะ ค่ะ
anti-slip กันการม้วนพับช่วยให้มั่นใจนะคะ
ค่ะ
ไม่หลุดเลื่อนง่ายทุกกิจกรรมที่เราทำเลย อันนี้ด้านในนะคะ
ค่ะ
จะสะท้อนความร้อนภายในร่างกายนะ คุณแม่หลังคลอดนะคะใส่ดีเลยค่ะ
คะ
หรือว่าใส่สุขภาพใส่ออกกำลังกายนะคะ หุ่นสวยเป๊ะเลยค่ะ หรือว่าใครที่กำลังลดน้ำหนักนะคะใส่ออกกำลังกายแบบน้องมดได้เลยค่ะกางเกงตัวนี้ใส่แล้วน้องมดชอบมากเลยค่ะ
คะ ค่ะ
ไม่ต้องเขมวเลยนะคะ เก็บพุงได้ดีเลยค่ะ ใส่สบายตอนนี้เอวน้องมดนะคะอยู่ที่
ตอน
ยี่สิบสอง ค่ะ ตอนน้องมดใส่นะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ได้แนะนำพี่สุไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วย burn ได้ดีเลยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์
ค่ะ
S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลย มีความยาว
ค่ะ
สอง ระดับนะคะ มี สาม ส่วนกับ ห้า ส่วนค่ะ ใส่กางเกงตัวนี้ไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ burn ดีมากเลยค่ะออกเสร็จสดชื่นเลยค่ะ
ค่ะ